ว่าเด้
ล้ำเดินค่ะลูกอิง
ให้ชู คำ
มารับรางวัล
และในหัวใจยังตอกย้ำเป็นหมอลำยอดใจมัน และแม้ที่มีอุปสรรค ขอเพียงแฟนมา โลโน ลาง
ล้ำเดินนะคะจากลูกอิงนะคะ
อยากให้พ ร รัตนาพร
รัตนพรนะคะ ซื้อลูกอิงค่ะ
โอ้ ย สิพา เจ้า
รัตนพรวอนแฟนนะคะลูกอิงค่ะ
เรียกมาใส่กันค่ะ
ล้ำเดินนะคะ ล้ำเดินรับสิ่งนะคะ
รอบนี้ไปกันก็แล้วกันค่ะ เป็นคนเป็นไปกันเลย ความแน่ว่า มือนี้มีรัตนาพรของอะไรเป็นไทยมันช่วยใจมา ว่าแม่แม่ช่วยที่ให้ ดังให้สว่างอย่างใจตลอดมา ขอสักทางแรงนะช่วยเชียร์หน่อยหนูยังคอยแรงใจที่สงสารรัตนาพรชื่อนี้ลูกหลานโอ้แม่ใจเรื่องไม่ห่างไปไปเป็นหัวใจ หลังได้ของคุณหลอดว่าได้มีอาจารย์รับนักเรียนผู้เขียนสอนลักสิ่งทั้งสองออกก็ไม่แพ้จบมาแม่เรียนโตดังไม่ติดยังได้รับมากินต้องเรียนจะบอกได้ สีเนียงไหวคุณผู้คุณผู้ต้องสีเนียงไหวคุณผู้คุณผู้ต้องให้ดังเอาไว้เป็นเหนือใจ แย่คือเรียนแก่เปิดทางคนที่มามองเป็นตามดังท้องของเราก็บอกว่าได้ ไรหนูยังสู้ทนอยากออกจากความจนกับคนที่ทางอาชีพหมอลำ บูชา อาชีพหมอลำ บูชาบอกแค่นั้นศรัทธาช่วยเป็น ใจ กายแต่ใจ เอาความลบเป็นพลังก้าวไป เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัย เส้นทางมันอาจจะถึงเส้นชัยขอเพียงแรงใจของเป็น ขอเพียงข้างก็ใจแฟนทุกที ขอเพียงข้างก็ใจแฟนทุกทีที่มาชมเมื่อนี้ เมื่อนี้ที่สมมติยังมองแฟนรับรองว่าไงมาเดิน ไอ้มาก่อนที่ของ มา ไปมาก่อนให้เงินทองดอกมาผู้มันนั่งก็ให้ได้เงินเหลือใจก็สู่มือไว้สู่มือให้มีพันนับถือหลายแฟนหญิงแฟนชายให้สุขกายสบายลง ให้คนนับหน้าถือตาให้สะพานสันทานอันจงเจริญความเจ็บปวดอย่าได้มาเผชิญ ความเจ็บปวดอย่าได้มาเผชิญจะนอนหรือเดินให้โชคโชค มีงานจ้างงานเก่าอย่าลืมส่งข่าวโทรมาลำอีกที รัตนาพรก็ขอยินดี ก็ขอยินดีพร้อมกับใจน้องพี่แฟนแฟนที่ใจ ออกมาไม่ได้หัวใจดอกคือเก่าออกมาไม่ได้หัวใจดอกคือเก่ารัตนาพรเด้อเจ้าขอกินเอาดอกหัวฟ้าเด้อลงฟ้าจะพาใจอย่าลืมลงบอกอยู่ยังคง ลงใจ แม่ คนที่เสีย
ให้ลูกหญิงรับ รับเดินรับสิ่งนะคะรัตนภรณ์ วอนแฟนนะคะ
หาของลงทุกวันมาจ้ะ
สวดสว
รัตนภรณ์
ด
วอนแฟนนะคะ
อันนี้มีเสียงนะฮะ
รับสิ่งรับเดินนะคะ
แบ่แบ่น้อยแบ่น้อย แบ่น้อยมีเสียงพอมืออื่นสิอยู่ในกลุ่มปิดผู้ใดอยากเห็นอุ้งอิงรับสิ่งมืออื่นครับ เข้ากลุ่มซื้อบัตรจองตั๋วชมในออนไลน์นะพี่น้องเด้อหรือสิไปวัดอุดรเลย ทักไปที่สามร้อยเพชรแพงแฟนเพจเลยครับ สามร้อยสี่สิบเก้าบาทครับ รับทั้งหกมือ หกมือเลย
หกมือ
จะเรียกตกมือละห้าสิบแปดบาทหนึ่ง
โคมเป็นโคม
ผู้ใดมาเนี่ยหงฟ้า หงฟ้าหงสานะครับสิมาลำภูอุ๋งอิงเพชรบันแพงแบ่น้อย
อืม
แบ่น้อยสิมาลำสิ่ง มาหันอันนี้มาหันนี้มานี้มาชลพรดีมาหัน
อืม อืม อืม
อันนั้นแบ่น้อยอันนี้แบ่น้อย
อืม
แบ่น้อยเพชรบันแพง ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้วกันครับ
รัตนภรณ์วอนแฟนนะคะลำซิ่งมือเอิญนะคะเริ่มมือ
เขาบัตรตัวได้เลยครับพี่น้องครับ
ปังๆเฮงๆตลอดไปเด้ออีหล่าน้อย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงของเรานะครับ พี เอฟ ซี หน่อยมาทายน้ำผุนล่ะครับ
อันนี้เป็นเพียงเสียงนะจ้า รัตนาพรวอนแฟน ม่วนมาก
อืม เมืองลำสิงนะคะเขาคุ้มราคาสามร้อยหกมือเท่าไหร่ก่อน
สุดยอดเลยครับพี่น้อง
ของมือนะคะครับ
สามร้อยสี่สิบเก้าบาทมาหกมือนะคะหกวันนะคะ
รัตนาพรมาเองนะคะอันนี้ลูกสาวรัตนาพร
คุ้มเป็นคุ้มนะคะ
ครับพี่น้อง
กับหงฟ้าหงฟ้านะคะประชันกันค่ะมืออื่นค่ะเริ่ม
เบิ่งแบบเต็มอิ่มเลยนะครับพี่น้อง
อืม
ซื้อบัตรจองตั๋วนะครับ มื้ออื่นนะครับ มื้ออื่นนะครับ เริ่มไลฟ์สดมื้ออื่นนะครับพี่น้อง
อืม
ทั้งนักร้องไม่พอเนี่ย อ่าเปิดตัวโอ้ เปิดตัวเลย
ไม่ติดให้จับมือซื่อๆก็ได้ครับพี่น้องถ่ายรูปนำซื่อๆก็ได้ครับพี่น้อง
อืมเออ นี่แม่นมสวยนะคะ วันนี้สวยเป็นพิเศษนะคะ แม่นมค่ะ คุณแม่ติ๋มนะคะ อืม ฝากช่องด้วยนะคะคุณแม่ติ๋มเจ๊กรลำเพลิน Official ด้วยค่ะ
อ่าช่องอ่าเจกรลำเพลิน Official
เนี่ยค่ะ
ฝากพ่อแม่พี่น้องเอฟ
อื
ซีแม่ติ๋มหรือว่า
ม อืม
เอฟ ซี สาวน้อยทุกๆท่านนะคะช่วยกด
ฝากให้แม่โฮมนำ
อืม
ติดตาม
แน่ฝากให้แม่โฮมนำ
อืม
เจกร
แน่
ลำเพลิน
ลำเพลิน
เจ๊
Official จ้
Official
โฮม
แล้วก็เจ
า
เออลำเพลินซอยๆได้เด้อจ้า
โฮมลำเพลิน Official
อืม
ซอยๆ
ซอย
อืม
ได้เด้อแม่
กัน
อืม
ซอยกันดันเนาะ
แม่เครือข่าย
แมนแมน
แมน
เฮา
อืม
เครือข่ายเดียวกัน
เครือ
อืม
บริษัทเดียวกัน
ข่ายสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
อืม
ถ้ามา Official ก็
แม่เข้ามา
อืม
ต้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง
Official ครอบครัวเดียวกันนะคะครอบครัวเดียวกันนะคะแม่ค่ะฝากฝากด้วยนะจ้าฝากฝาก
แจ้งเตือนให้นำพร้อมเด้อ ตอนนี้ช่องมีคนติดตามเท่าไหร่แล้ว
ของเอโฮมสองร้อย
ห่วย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 
สองสองหมื่นสี่จ้า
โอ้โหเยอะมาก
อืม มึงปล่อยเท่าไหร่ก็
เฮ้ยเฮ้ยคือบอก
เจ๊ก่อนเท่าไหร่เจ๊ก่อน
หลงหลาลง
เจ๊ก่อนมาถ้าถึงหมื่นหรอกค่ะดันดัน
เดี๋ยวก่อนเกือบหมื่นแล้ว
เอาดัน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 
เลยค่ะ ดันดันให้ถึงหมื่นเลยค่ะเลยค่ะเลยจ้า
เกือบหมื่นเกือบหมื่นแล้วค่ะเกือบหมื่นแล้วค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับหน้าที่ปีหนครับหลังจากที่โควิดนะครับทีมงานสาวน้อยแพงถือมือนี้ว่าเป็นโอกาสดีที่สุดอีกมือหนึ่งมาพอพี่พอน้องเนาะนะครับติดตามความเคลื่อนไหวของเรานะครับอ่านไทยอยู่ในไลฟ์บ้างพี่น้องไปเบิ่งอยู่ YouTube ช่องสาวน้อยแพงแล้วก็ YouTube ช่องที่ลงไทยด้วยตระกูลลำเพลิน Official นะครับ การใช้ลำเพลิน Official อ่างเปาลำเพลิน Official ต้นวิมลชัยลำเพลิน Official เออช้างจักรพันธ์ลำเพลิน เออปิยพรลำเพลิน Official เออ
เจ๊ก่อนเจ๊ห้อง
เจ๊กรเจ๊หงลำเพลิน Official ยงยุทธลำเพลิน Official ครูไก่ลำเพลิน Official เอ่อเต่าเบิร์ดลำเพลิน Official ทุกๆคนแหละครับที่ลงท้ายด้วยลำเพลิน Official
ลูกอิงหิวข้าวแล้วค่ะลูกอิงหิวข้าวแล้วเป็นบอ
ฝากพี่น้องเมืองแง่งซอยสนับสนุนนำกันกดติดตาม
จะไปกินข้าวแล้วเป็นบอ อืม
กด subscribe พร้อมกระดิ่งปิ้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 ง
ปิงปิงปิง
ลงเลยปางปางลง
อืม
ขอบคุณทุกกำลังใจกันแล้ว
อืม จ้าขอบคุณค่
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
มืออื่นครับรับชมออนไลน์ได้เลย
ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะมื้อ
มือนี้พบกับศิลปินรับเชิญน้องเจมส์จตุรงค์แกรมมี่โกลนะครับมือนี้น้องเจมส์จตุรงค์
สามร้อยสี่สิบเก้าบาทนะคะหกวันนะคะ อย่าลืมค่ะก็กลุ่มไร้ปิดนะคะ
นะครับแมนครับมือนี้น้องเจมส์มากับน้องโจมา
ขอบคุณค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ